เป็นไงล่ะหมอก้องเหลวเกินแล้วนะนั่นไงว้ายแพ้แน่ ดูด้วยป้าบอกให้เนียนๆแบบนี้
เดี๋ยวชิมกันเองแล้วกัน
เฮ้ย
<laughs> อ๋อ
ก็พอพอพอเจอว่ามีน้ำไหลก็เอากระบอกลองเลยแล้วก็มาเก็บทีตอนเย็นเหรอฮะ
เก็บทีตอนเย็นเลย
สองนาที
เอาความสวยด้วยหรือเปล่า
สวยด้วย
เอาแล้วเละเทะหมดเลยมันติดอ่ะ
ด้วย
มันต้องเอามือปาดอ่ะ
อ้าย
โอ้ทำไมเวลาทำไมเวลามันเดินเร็วจังวะ นี่เรากำลังจะไปที่โคโค่สวีทคาเฟ่นะครับจากตรงนี้ไปเขาบอกห้านาทีถ้าเราไม่หลง
ใช่ไม่หลงหรอก
เอางี้ดีกว่าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาวะ
มึงดู จี พี เอส ไหมดูเป็นไหมหนู
ดูไปขวาก่อนแล้วกัน
Coco Sweet Cafe คือที่ไหนเนี่ย
ก็วนจากท่าคามาแค่แบบว่าโลเดียว
โลเดียวใช่แป๊บเดียวสี่นาทีป่ะเขานัดกันไว้นี่ไงฐาน
แป๊บเดียว นี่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 อ๋อนี่จะให้มาทำขนมกับทำอาหารเหรอเพราะว่ามะพร้าวเยอะ
ใช่
ถ้าเป็นขนมไทยสมัยก่อนเลยนะส่วนผสมมันจะเป็นแป้งมะพร้าวน้ำตาลแค่นั้นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณโบ
มาเลยฮะ
ทำเลยค่ะ เนี่ยมีความเป็นสุภาพบุรุษมาก มึงล้างสะอาดมากไปไหนอะ
จบจบไป
ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไร
ทำไมอ่ะครับเฮ้ยอุ๊ยขอโทษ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 เปื้อนโคลนเลย
มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย
เห็นล้างเสร็จแล้วไง
กูว่าอันนี้เป็นภารกิจแน่เลยอะเพราะอยู่ดีมันก็ทำขึ้นมากูจับได้แล้วมึงโดนหักคะแนนแน่อันนี้เป็นภารกิจแน่นอนอยู่ดีมึงก็ทำ
เรื่องเยอะ
อ่ะนั่งนั่งนั่ง ความมึงถ้าล้มจริงก็คือมึง
ขนมต้ม
อันนี้เราจะแข่งกันด้วยนะคะ
อ่ะพูดมา
แข่งทำอะไรครับ
อ่าใครทำได้สวยถูกต้องน่ารับประทานรสชาติอร่อย
ใครตัดสิน
ป้า
ป้า
ถูก
แยก
อันนี้จะอัญชันอันนี้ใบเตย
เนี่ย เนี่ยอัน
หนูหนูหนูขออัญชันค่ะเพราะว่าอีนี่เหมาะกับใบเตย
แป้งมันเหลว
มา
แล้วหนูทำยังไงต่อดูละลักษณะ
มือกวนเลยเพราะกวนแป้งไงไอเนี่ยขนม
ดีกว่า
ทำไม่เป็นน่ะต้อง
ต้มมันต้องเอาไปห่อคุณรู้เปล่า
แลดูแล้วดูเป็นกุลสตรีนะคะ แม่สีเรือน
เป็นกุลสตรีที่รักสนุกนะครับ
ชอบไปบุกตามผับตามบาร์สองดอก
ตามผับตามบาร์ฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้า
ไหนบอกเรา เย่เย่ไม่ใช่ ไม่จบ
จริงจริง
ทำไมของป้าเขาเป็นก้อนแล้วอ่ะ
ใส่น้ำเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำเข้าไปเรื่อยๆได้ใช่ไหมครับ
เนี่ยเติมได้
เติมสี่ป้าบอกเอาเติม
เติมไม่ไหวแล้วครับบ้าครับดึงยาว
ไม่ใช่
พยายามพยายามให้มันทั่วๆนะคะถ้าเติมไปเดี๋ยวมันไม่ทั่วเดี๋ยวมันจะเหลว
สีใช่ไหมครับ
อ่าโอเคค่ะเฮ้ยมีความเป็นแบบดูมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนเห็นไหม
เป็นผีบ้านผีเรือนนะครับ
แม่บ้านแม่เรือนเห็นไหมเป็นสีละได้แล้วเหรอ
จริงๆอ่านวดอย่างนั้นเลยเพราะว่าถ้าเติมน้ำเดี๋ยวมันจะเหลว
เป็นไงล่ะหมอก้องเหลวเกินแล้วนะ
อันนี้เหลวอันนี้เหลว
นั่นไงว้ายแพ้แน่
นี่เป็นอะไรเนี่ย
ก็เขาแข่งกันอะไม่มีความพอดีไงทำอะไรไม่ฟังคนอื่นเขาชอบนำไปก่อนสรุปบีบออกมากูเป็นน้ำอยู่ข้างใน
ใช่
อ่ะมึงเห็นยางป้าบอกมันจะไม่ติดแน่ นี่ นี่เป็นไงดูด้วยน้องน้องดูฝีมือพี่
ทำดีๆ
นี่เป็นไงวิเก่งจังเลยอ่ะกลับไปไปเปิดร้านขนมต้มดีกว่า
ได้แล้วสวย มึงแค่เอามือกวนนี่เองมึงจะเปิดร้านแล้วอะ อันนี้คือไส้มันทำมาจากอะไรครับ
มะพร้าวกับน้ำตาลน้ำตาลปกติเลย
มะพร้าวกับน้ำตาลแค่นั้น
อ่า
คราวนี้ไอ้ความหวานของไส้ก็คือแล้วแต่ว่าป้าจะใส่
มันจะมีสูตรอยู่
อืมอ่ะมา
เนี่ยเวเวลาห่อห่อให้มิดนะคะเพราะถ้าไม่มิดอะน้ำมันเข้าไปมันจะจืด
อ่า
แต่ถ้าแป้งหนาไปมันก็จะจืดเหมือนกัน
อ่ะ
ก็คือให้มันพอดีพอดีกับตัวไส้ให้เนียนๆแบบเนี้ยมันจะเหนียว
ดูด้วยป้าบอกให้เนียนๆแบบนี้ป้าเอาให้
อุ้ยมันมันจะปิดไม่มิดป่ะครับเนี่ยอ่ะ
พยายามขยุ่มขึ้นมาค่อยๆนะคะเนี่ย
อ่ะขยุ่มนะครับ
อ่ะ
อืม
ขึ้นมา
ขยุ่มขยุ่ม
อ่ะ
อ๋อขนมต้มที่เป็นต้มเหรอเออ
ก็เขาก็ขนมต้ม
ไม่ผมนึกว่าเอาไปนึ่ง
โอ๊ยไม่ได้ง่ายเนาะซื้อกินนะง่ายดีพูดถึงเราซื้อเถอะ
เละเหรอครับ ผมก็คิดว่า
แต่อันเนี้ยถ้าแป้ง
แป้งหนาไปแป้งหนาไป
ใช่ถ้าแป้งหนาไปปั๊บมันจะจืดเดี๋ยวชิมกันเองแล้วกัน
เฮ้ย
เอง
ป้าดูไม่ให้ความหวังไงก็ไม่รู้
เป้าอ่ะแล้วก็ลองชิมกันเอาเองแล้วกันลองดูเดี๋ยวก็รู้เฮ้ยมันพอเป็นไปได้อยู่มันก็มีแลบๆหน่อยป้าได้ไหมลงไปละมึงสีของกูดีมากกลมสวยมาก
เอาก้มหน้าลงไปดูใกล้ๆดิ
ใส่เสร็จแล้ว
เอาดิ
กล้อง
ก้มเลยนะเพราะมันจะได้ติด
กล้องคะ
เฮ้ยอันนี้ดีจริงนะเนี่ยไม่น่าเชื่อ
โอเคเลย
อ่ะใส่เลยโอเคเลยป้าเขาบอกแล้ว กูจะต้องทำให้ได้แล้ววันเนี้ยฉันจะชนะอีชอยเนี่ยให้ได้
ได้เลยอีเช็ด ป้าครับทำได้อีกแล้วครับ
อืม
โอ้ยขิงเกลียด
ก็เรียนมาจากป้า
เกลียดคำว่าป้าทำได้อีกแล้วอะ
อือหือ
มึงโกหกปะเนี่ยยังไม่ทันเคี้ยวเลย
ร้อน
<laughs> กูก็นึกว่าเหืออร่อยข้าไปก่อนอีกสักโอ้ยหนักจังเลย <laughs> มึงอะ
กูแบบไม่ได้
กูชอบอะอันเนี้ยเอากลับบ้านได้ไหมอย่างนี้แหละอร่อยค่ะคุณป้า เอ้า
ร้อนนะร้อน
อืม
อ่ะอันเนี้ยของคุณที่หนาๆอร่อยดิตัดสินแบบความยุติธรรมทำไมดู
อืมป้าอร่อยอ่ะ ตัดสินเลยเหรอคะ
ใช่เพราะว่า
การตกแต่งเป็น
อันไหนสวยแม่
เพราะว่าที่นี่มันรสชาติอร่อยอยู่แล้วใช่ปะ
ยังไงแม่
นี
อ่ะ
เพราะว่า
่
เราใช้วัตถุดิบแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวของชุมชนนะคะใช่ในความรู้สึกของป้านะป้าว่าน่าจะอร่อยทั้งสองอันแต่ถ้าเล็กกว่านี้ลูกจะน่าทานกว่านี้แต่ลูกก็สวยปั้นออกมาได้สวยลูก
มันอร่อยอยู่แล้ว ครับ ครับผม
การจัดก็สวย
ครับอันนี้อร่อย
เท่ากันเต็มร้อยเท่ากัน
เต็มร้อยเท่ากันอ่ะถ้าอย่างนั้นเราให้คุณป้าคนทำนั่นแหละตัดสิน
อ่า ได้ได้เพราะป้าทานไม่ค่อย
รสชาติกับคุณ
อันนี้เต็มร้อยนะครับอันนั้นให้ศูนย์ทั้งคู่
จริงงง ป้ามันมันเกี่ยวกับการชิมแรกชิมหลังไหมไม่เกี่ยวนะ
อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยตรงนี้ด้วย
อร่อยตรงมะพร้าวเขาใส่มะพร้าวเยอะมันใส่เยอะ
ไม่เป็นไรแต่ว่าฉันเป็นคนเลือกว่าจะใส่ไส้แค่ไหนไงแป้งนุ่มใช้ได้ด้วย
อู้นี่อร่อยมากเลยครับ
อ่า
อันนี้นะ
ยัง
ให้ชิมจริงๆด้วยนะเนี่ยหืม
เนี่ยอันนี้จัดหน้าไม่ดีเห็นไหมมะพร้าว
ถึงแม้ว่าของผมจะอาจอาจไม่อร่อยแต่ว่าก็
ป้าถึงขั้นหัวเราะเลยอ่ะ
สัมผัสได้ถึงความรักที่ผมใส่เข้าไปไหม
มันเป็นไงคะ
เอาจริงใช่ไหม
เอาใครเอาเอาถังขยะให้ป้าคายหน่อยดิ
สีนี้อร่อยกว่า
ทำไมถึงอร่อยกว่าอร่อยกว่ายังไง
อันนี้แป้งหนาไปนิดนึงสีเขียวอะหนาไปนิดนึง
แป้งมัน อ๋อคือจากความหนาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดยิ่งบางก็จะยิ่งอร่อยป้าเขาเป็นคนทำกูเห็น
กูเป็นคนทำค่ะกูตั้งใจที่จะบดแล้วมึงก็มาขยุมของกูค่ะ
กูเห็น
แต่กูจะลองชิม
อ้าวชิมได้เลย
อ๋อ อุ๊ย มีสลัดน้ำสลัดด้วยเหรอ
คุณครับมาทำก่อนค่อยไปซื้อตรงนี้หรือเปล่าครับ
ค่ะ
ใช่
อันนี้ก็คือกระบวนการที่เราได้น้ำตาลมานะคะแล้วเดี๋ยวนำมาเคี่ยว
น้ำตาลคือตรงไหนนะครับที่ที่เขาไปเอารองกระบอกมา นี่ไปเอาตาลเหรอครับอ๋อนี่ไงเห็นไหมผมบอกแล้ว
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
อ๋อเขาขึ้นเช้าเย็นนั่นไงเห็นไหมเห็นไหมกระบอก
อ๋อ ดีเนาะ มันเป็นบรรยากาศดีนะพี่หมอชอบป่ะแบบเนี้ย
ชอบคือบอกแล้วผมผมตั้งใจแบบว่าไอ้พวกอย่างเงี้ยดีสนุก
เออ มันสนุกอ่ะ มันเหมือนเราได้เที่ยวแล้วมีประโยชน์อ่ะ เราได้ความรู้ด้วยนะ ดีอ่ะ
อันนี้จะมีอะฮะสารกระบูดธรรมชาติคือไม้พยอม
ไม้พยอมอ๋อไม่งั้นมันบูดเร็วอ้าวแล้วทำไมเราไม่เอาบันไดดีๆครับอย่างนี้ก็ได้
ถ้าบันไดอะมันเสี่ยงที่จะหักเพราะนี่จะขึ้นง่ายเพราะว่าบันไดมีไม้สองข้างใช่ไหมมันก็จะแกว่งถ้าไม้เนี้ยมันคือยึดตามร่องทางมะพร้าวได้เลย
อือหือภูมิปัญญา
มันยึดได้
ดีมาก
ระวังครับ
ยัง พี่ไม่ไม่กลัวใช่ไหมอ๋อ เวลาจะเอาน้ำตาลคือเราก็แค่เอาเนี้ยไปลองไว้อะเหรอ แล้วก็ได้ออกมาเหรอ
ก็ออกมาเขาเรียกอะไร
ดอก
จากดอกมันที่เป็นรวงๆอ่ะก็พอพอพอเจอว่ามีน้ำไหลก็เอากระบอกรองเลยแล้วก็มาเก็บที่ตอนเย็นเหรอฮะ
แค่ทีตอนเย็นเลย
ดูขอดูในกระบอกดำซิว่าได้เยอะไหมคุณพี่
เอออันนี้คือตั้งแต่กี่โมงครับกระบอกดำเนี่ย
ประมาณแปดโมง
แปดโมงตอนนี้เที่ยง
เที่ยง
ไม่เยอะ
แต่นี่ก็คือความหวานธรรมชาติไง
ถ้าลงถ้าลง
มันไม่ได้ได้ง่ายนะทุกคน
ใช่ อ่ะและคราวนี้เราเอาไปทำอะไรต่อครับ
เพื่อน้ำตรงเลยเขาไปใส่กระทะหรือว่าเคี่ยว
ซึ่งซึ่งมันมีทำอยู่เดิมแล้วใช่ป่ะอ่ะเราไปดูที่ทำเลยก็ได้
อ่ะกรรมวิธีที่ต่อไปปะ
ทำไมมีเหล็กด้วยครับ
เป็นตะแกรงคือจะมีอากาศอยู่ข้างล่างเพื่อเป็นให้มัน
แต่เราใช้ฟืนไม้เนาะอ๋อเหมือนเป็นตะแกรงอ่ะอันนี้คือ
คือโคหรือรองหรือว่ารองข้อน้ำตาลทำจากไม้ไผ่
ก็คือเอาน้ำตาลที่กองเมื่อกี้ที่รองไว้อะมาใส่นี้
ใช่ใส่นี้
อันนี้อาหารที่หนึ่งเลยเหรอ แล้วไงต่อคะ
แล้วก็เราก็ตั้งเสร็จแล้วเสร็จก็เราก็ปิดไฟเพื่อต้มไปประมาณหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
สุมมันเข้าไป
พอพี่เขาใส่ไฟทุกอย่างดังขึ้นมาเลย เธอมันดีมากเลยเนาะ เราเพิ่งรู้ว่ามันไม่ได้ทำง่ายนะ น้ำตาลมะพร้าวก้อนหนึ่งอะที่เขาขายกันอะแล้วเมื่อกี้ที่ตลาดที่ฉันเห็นคือยี่สิบบาทเอง
ไม่แพงด้วย
โอ้
เดี๋ยว
ร้อนมาก พี่หมอ อยากกินรสช่องอะ
แล้วช่องก็ใช้น้ำตาลนี้เนาะ
อืม มันดีมากเลยเนาะ มันดูเนียนนะพี่ หนูหิวอะ ตอนที่พี่ขูด อันเนี้ยมันทำให้รู้สึกรสช่อง ทับทิมกรอบ เฉาก๊วยเลยอ่ะมึง
เฉาก๊วยไม่ใส่น้ำอันนี้นะ
แล้วเหรอ
แล้วยังไงต่อครับผมช่วยไหมลอง
อ่ะหนูดู
วิเฮียครับ
นั่นไง มึงไม่ควรทำอะไร เอาจริงๆ อุ้ย
หุยสวยอะ
อ๋อ ต้องตีให้มันหายขาวก่อน
มันทำให้มันเหนียวขึ้น
ใช่ให้ข้นขึ้นเนื้อข้นขึ้นเนียนขึ้น
โอ๊ย ไม่โดนไม่โดนล้อเล่น
มึงตอแหลมาก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ก็พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวมันกระเด็นไง
กูเห็นเลย อ๊ะอ๊ะ
เยอะไปเยอะไปโอ๊ยโอ๊ย
อ๊ะอ๊ะ วิธีจังเลยอ่ะคุณพี่ดูแบบเป็นคนคล่องแคล่ว
เขาทำทุกวัน
โทษนะคะ หนูอยากรู้ว่ามันได้กี่ก้อน
อันเนี้ยน่าจะอยู่มาสักสิบโล ก้อนละ
ก็แล้วแต่เราจะทำก้อนละเท่าไหร่ฮะ
อ่ะเขาให้ละ
ทางนู้นก็ได้
โอ้โหหนักอันเนี้ย
เป็นไงล่ะ
หนักนะเว้ย
เอาดิ มึงมึงอย่าทำเขาหก
เสียงไม่เหมือนเลยอะ
มึงอย่าทำเขาหกนะ
เหลือแปดโลละ อ่ะเป็นไงล่ะหนัก
เออว่ะโอ๊ยไม่มีเสียง
มันหนืดไง
ไม่มีเสียง
แห้งยัง อีกนานไหมครับ
มึงถ้ากูอยู่ที่นี่กูผอมแน่เลยอ่ะ
อ่ะ พอทำเสร็จมึงไม่ผอมมึงก็ไปกินลอดช่อง
วู้เลิศ
อ่ะเรารอแล้วกัน
อ่ะแข่งหยอดน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใครหยอดได้เยอะกว่าแล้วก็สวยกว่า
เขาจะทำอะไรเนี่ย
ฮะ
เขาจะแข่งเหรอเขาไม่ได้แข่งเขาจะแข่ง
แข่ง เขาจะแข่งแข่งเยอะเนี่ยเห็นป่ะ
สองสองนาทีนะคะ
คนคนที่ไหนเนี่ย
คนลพบุรี
ว้ายลพบุรี
อ้า
ว้า
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
ยลพบุรีเหมือนกัน
อ่ะสองนาทีนะคะ
เดี๋ยว
สองนาที
สองนาที
และเอาความสวยด้วยหรือเปล่า
สวยด้วย
เอาแล้วเละเทะหมดเลยจับเวลา
ด้วย สามสองหนึ่งเริ่มค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ยัง
ไม่ต้องจริงจังค่ะ คุยกันได้เลย
<laughs>
ผมเป็นคนจริงจัง
หมอก้องหมอก้อง
พูดดีครับ
พูดดิพูดดิมันติดอ่ะไม่เป็นไรแม่
โอ้ยใช้มือแล้วว่า
แม่หนูอยากให้มันสวยอ่ะ
ผมว่านะเทคนิคนะคือต้องแบบให้หยอดลงไปเลยอ่ะเนาะ
เออมันเหนียวอ่ะ
อย่างเงี้ยสวยถ้าเกิดว่าจะสวยนะมันต้องไม่แข็งนะ
อืม ใช่
ไม่ได้มอง
ห้าสิบวิสุดท้ายนะคะ
อ้าย
โอ้ทำไมเวลาทำไมเวลามันเดินเร็วจังวะ
สามสิบวิสุดท้ายค่ะ
โกงวะเนี่ย
ใครเขาจะโกงมึงคะ
อ่ะสิบวิสุดท้าย
สิบวิ พี่หมอสิบวิ
คุณหมอ
อุ้ย
อย่างน้อยให้เกียรติแพทยสภาด้วย
โอ้หมอคะถ้าเกิดไม่สบายไปหาหมอได้ไหม
อ่าหมดเวลาค่ะ
ไม่สบายก็ต้องหาหมอสิครับ
ไปหาหมอได้ไหมอ่ะ
เอาหมดเวลาแล้ว
เอาหมดเวลาแล้วมึงเลิกทำสิ
วางวางวาง
คุณน่ะเหรอถ้าคุณไม่สบายคุณจะมาหาหมอ
ใช่
ผมไม่ใช่สัตวแพทย์
ใส่จะชนะแล้วค่ะเนี่ยแคะยังอ่ะดูของหมอ
ไม่ไม่
สวย
หมอสวย
เอานี้ค่ะแม่เพราะหมอทำเองอันนี้ค่ะ
นี่นะ อ๋อเหรอ
นี่ค่ะแม่ดูค่ะของหนู
อันเนี้ยสวยอันนี้ไม่สวย
ก็แล้วแต่ไงอ่ะมึงดู
ไม่อันนี้มันไม่ลงแบบไม่ลงบล็อกอะเนาะ
ลงลงค่ะ
อ่ะ
อันนี้สวย
อันนี้ไม่สวย
มันเล็กไปนิดนึงของหมอเล็กเล็กเล็กอะ
ก็ ก็ตามตาม
เล็กไปนิดนึงของหมอแม่บอกของหมอเล็กไป
ปกติครับแม่
แม่แบบนี้คือเต็มคือดีเลยใช่ไหม
เอออันนี้สวยไอ้แพ้ชนะ
มันอยู่ที่ฟางมันแห้งด้วย
เพราะว่าของผมมันแห้ง
ใช่ใช่
อ่ะแพ้ก็ยอมรับแพ้ก็คือแพ้
เป็นผู้ชายอะนะก็ต้องยอมแพ้ผู้หญิงอยู่ละ
แพ้ก็คือแพ้ ครับ
ถ้าชนะคนเขาก็จะประนามอยู่ใน YouTube นั่นแหละคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
กูยังไม่ทำอะไรเลย
<laughs> เห็นปะ หมอพรุ่งนี้ขอไปตรวจเบาหวานหน่อยดิ
ไม่ต้องตรวจหรอก
เข้าโรงพยาบาลปะ
ไม่ต้องตรวจ
ทำไมอ่ะ
คุณเป็นแล้วครับ
อ่ะอันนี้ให้เดาก่อนไหมว่าแต่ละคนภารกิจคืออะไร ถ้าเดาถูกก็จะอีกฝั่งจะโดนลดคะแนน
อ่ะ ความรู้สึกอ่ะความรู้สึกอ่ะ เหมือนหมออ่ะเหมือนหมอเนี่ยเมื่อกี้เหมือนพยายามทำให้ตัวเปื้อนไอ้อันนั้นอ่ะใช่ป่ะอันหนึ่งป่ะ
ใช่ใช่
ใช่
เนี่ยอยู่ดีๆก็ทำขึ้นมาอันนั้นอ่ะ
ใช่จะได้จบจบ
แล้วก็ตบหัว บ่อยๆอ่ะไม่แน่ใจอ่ะตบบ่อยมากอ่ะ
ตบยังไงวะ
เคาะหัวแล้ว
อย่างเงี้ยเหรอ
นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้ว่าแต่ว่าอันอันนั้นแน่นอนอันที่ทำให้มือเปื้อนอ่ะ
อ่ะแล้วพี่หมอเห็นไงบ้างว่าวันนี้แม่แพท
อีแพทพยายามป้อนเหลือเกิน พยายามมาก
อ่า
หลายช็อตมากพยายามมาก
มึงไม่คิดว่ากูรักมึงมั้งหรอ
มีอีกไหมมี
อีกอันนึงที่มันทำเยอะมากเยอะมากแบบก็คือแรดแรดแรด
เออ
เนี่ยภารกิจคือให้ให้แรดอ๋อไม่ใช่
อ่ามาสรุปภารกิจกัน
พูดคำหยาบ
ของพี่หมอนะคะ ก็จะเป็นชวนชาวบ้านจำนวนสองคนให้พูดคำว่ายายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
มึงลืมเหรอ
พูดแล้ว
หลายรอบด้วยพยานเยอะ หนึ่งสองสามยาย
ยายกินลำไย
น้ำลาย
น้ำลายยายไหลย้อย
อ้าได้แล้วนี่
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
โอ้โห เป๊ะ
อ่าแล้วภารกิจที่สองก็จะเป็นทำยังไงก็ได้ให้ฝั่งตรงข้ามเลอะโคลน
ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไร
ทำไมอ่ะครับเฮ้ยอุ๊ยขอโทษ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 เปื้อนโคลนเลย
มึงทำสำเร็จหมดเลยเหรอ
อืม
ของพี่แพทจะเป็นป้อนข้าวหรือขนมฝั่งตรงข้ามให้ได้ห้าคำ
ฮะ แต่คำยังไม่ได้เลย โอ้เปรี้ยวดิ
อุ๊ยแดกนิ้วกูไปแล้วเหรออ่ะกินได้อีกอันหนึ่งปะอ่ะหนูดูหนูดูลูกฮะ
ทำยังไงก็ได้ให้พี่หมอร้องเพลงอะไรก็ได้หนึ่งเพลง
มึงร้องไปแล้วจ้ะสองเพลงวาย
เพลงอะไรวะ
มึงร้องกับกูกูชวนมึงร้องอ่ะตักร้องเพลงก่อน
ในใจใช่ปะวะ
ถึงเธอ
เวลาที่จุดจุดจุด ใช่ปะวะ
ที่ตลาดที่ไปเต้นเต้นกัน
ร้องไม่ได้
มึงร้องแล้วก็เต้นสองเพลง
เอามาสรุปคะแนนค่ะ
วายชนะ
เราได้ทองคำเลยฮะชนะเนี่ยได้ทองคำแท่ง
ลงโทษแล้วมีบทลงโทษ
ไง และสิ่งที่ได้
ได้ค่าข้าวแน่
นั่นก็คืออะไรวะเนี่ยว้ายมึงโดนแน่เลยอีหมอ
คุณอ่านหนังสือแตกไหม
เต้น TikTok เพลง Under Under ลง story ไอ จี กูค่ะ
เพลงอะไรก่อน
เดี๋ยวเปิดให้ฟังเปิดให้ฟังหนึ่ง
ว้าย
แล้วเป็นแล้วเขาก็ไปได้คอนเทนต์อีก
ไปค่ะเต้นอ่ะเปิดเพลง Under
คุณเต้นด้วยไหม
ไม่เกี่ยวค่ะฉันเป็นผู้ชนะ ไม่เกี่ยวค่ะฉันเป็นผู้ชนะแล้วยังไง ยังไง
เป็นไงครับวันนี้คุณ
สนุกมาก
การมาที่ตลาดน้ำท่าคา
สนุกมากเลยค่ะยังไง
คุณคุณได้อะไรจากที่นี้บ้างครับกับ
เอวดีเหมือนกันนะ
ศูนย์การเรียนรู้
ก็ได้นะ มึงโชว์เอวอ่ะมึงขายของอ่ะ
โอ้ย เที่ยวไปเที่ยวมา
เจอกันกับพวกเรา
ทุกๆวันที่เราจะว่างกันนะครับเราก็จะไปเที่ยวกันแบบนี้แล้วก็จะเก็บภาพมา
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเป็นคนรู้ว่าไม่มีจังหวะว่ะพอพูดแล้วมันจังหวะไม่ลงอ่ะ
สมองไม่ได้ไง
เรา
แต่เอวดีนะ
จะไปเที่ยวกัน
ขอแรงกว่านี้แรงกว่านี้
ทุกวัน
แรงกว่านี้เอาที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  เฮ้ยเฮ้ย <laughs> กด subscribe กดไลค์กดแชร์หนูเม้นมาว่าอยากให้เราไปที่ไหนอยากให้ทำอะไรสองคนจำหน้าไปด้วยนะแพตตี้กับหมอก้องนะคะ
เจอกันครับ